เดี๋ยวมีถ่ายอยู่นั่งก่อนนั่งก่อน นิมนต์นิมนต์ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายปิดทางนี้นะครับ
จะเพิ่งท่านนี้เดี๋ยวหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาททางเฟซด้วย
หมิ่นประมาท ได้มีการพูดคุยกับหลวงพ่อหรือยังครับท่านทนาย
ท่านหลวงพ่อบอกให้มาแจ้งความไว้ก่อน
อ๋อเป็นทนายมาแจ้งความเนาะ
ครับครับจะรับมอบให้มาแจ้งความเฉยเนี่ยมากับท่าน
อยู่นี่เลยยังอยู่นี่
พนักงานสอบสวนนะครับว่ามันมีความผิดยังไงก็ให้พนักงานสอบสวน นะครับ
ครับ
เป็นที่พึ่งนะครับพนักงาน ตำรวจต้องที่พึ่งของประชาชน086ครับ 245
โอเคทนายมองกล้องหน่อยครับ แบบนี้ ต้องให้พระมาด้วยไหมครับเนี่ย
เขาเป็นตัวแทนก็ได้ครับ
ที่ใบอะไรจะ มามอบอำนาจ บัตรประชาชนพวกเนี้ย
อืม
มา
อืม
ก็
โอเคโอเค
โอเคได้เข้าอย่างพี่ผมจะไปคุยกับท่านทนาย
ยังไม่ได้คุยกันเลยเรื่องของท่านหลวงพ่อมหาน้อยเนี่ยครับ ผมก็เพิ่งได้รับการติดต่อจากท่าน นะครับว่ามีเพจ นะครับ
เพจหนึ่ง
ลงมีเพจหนึ่งนะครับ
ครับ
ไม่ทราบไปเป็นของใครนะครับก็ลงภาพดูแล้วเนี่ยเป็นการหมิ่นประมาท
อืม
นะครับของท่าน นะครับว่า เป็นการหมิ่นประมาทแล้วครับหนึ่งผิดหมิ่นประมาทแล้วละ
ครับ
สอง ผิดก็ผิดของพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้ท่านไม่อยู่ท่านไปต่างประเทศนะครับ
อืมครับ
จะกลับเมื่อวันที่
ครับ
8นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยได้สอบถามหลวงพ่อไหมว่าภาพนั้นคือหลุดมาจากไหนหรือว่าหลุดมาได้ไง
เบื้องต้นก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับเพราะว่าท่านอยู่ต่างประเทศ
อืม
เดี๋ยวเรามาท่านจะมาพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ
ไอ้ที่ว่ามีกระแสหยอกลงหยอกล้อเนี่ยคือ
เป็นภาพท่านจริงไหม
อันนี้ยังไม่ทราบเพราะว่าภาพท่านบอกว่าเป็นภาพ AI ภาพอะไรเนี่ยมาแต่งก็มีว่างั้นนะ
อ๋อเป็นภาพ AI
ทำได้ทำครับมาทำกันภาพยังไงเอามาตัดใส่เนี่ย
อืม อืม
นี่นะครับ
คือภาพนี้เป็นลักษณะการแบบไหนครับ
ครับเดี๋ยวเพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่ได้ ทำอะไรเป็นภาพเอาภาพมาแต่งมาต่อ มาใส่แค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะ สืบสวนอีกทีหนึ่งครับ
หลวงพ่อมหาน้อยท่านได้จำวัดอยู่ไหมครับ
ท่านอยู่ตรงนี้ท่าน จะอยู่เป็นอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่แกก็จะไปข้างนอกไปทำบุญข้างนอก
คือตอนนี้ท่านไปไหนครับ
ท่านตอนนี้ไปญี่ปุ่นครับ
คือไปต่างประเทศ
ครับ
ไปทำอะไรครับ
ก็ไปทำบุญนั่นแหละแต่ก่อนหน้านี้แกก็ไป อินเดีย
ไปกี่องค์ครับ ไปกี่รูปพระ
ไปกับญาตินั่ง ไปกับคนขับรถอะ
หลังจากที่มีข่าวกระแสโซเชียลมาเนี่ย รู้สึกไงบ้างตกใจไหม
ผมก็ตกใจนะครับเพราะว่า ไม่เคยมีประวัติ ท่านนะเวลา ญาติโยมเข้ามาผู้หญิงเข้ามาหรือคน ที่เข้ามาหาท่านเนี่ยท่านจะบอกว่าให้นั่งก่อนอย่าเพิ่งเข้ามามีเรื่องอะไรฉันจะถามอย่างนี้เนาะ ท่านไม่อยากให้เข้ามาไกลอย่าง
ปกติอุปนิสัยของหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นพระลักษณะแบบไหนครับ
ท่านเป็นพระที่ชอบทำบุญแล้วก็สุนทานด้วย ทานกับคนที่ไม่มีเงินมีทองจนกลัวว่า มันออกข่าวบ่อยเกินไปทีนี้คนก็ ว่าท่านมหาน้อยนี่ช่วยคนเยอะ
คิดว่าเป็นภาพจริงหรือว่าเป็นภาพอะไร
ผมยังไม่เชื่อนะเพราะว่าผมเห็น ภาพอยู่ ในโซเชียลนี่มันคล้ายหน้าตาเนี่ย เหมือนกับพระองค์หนึ่ง
อยู่
ที่ท่านเคยมาเทศอยู่ตรงนี้แหละ เคยมาเทศวัดท่านมหาน้อยแหละหน้าตาเหมือนกัน ครับ
แต่ว่าในภาพคือรัฐนั้นใกล้เคียงใช่ไหม
ใกล้เคียง